สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเจาะโฟมเพื่อสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ โฟมที่เราเจาะจะมี2แบบด้วยกันนะคะ คือ แบบ วงใหญ่นะคะสำหรับใส่ กระถางปลูก ได้แก่พวกผักสลัดนะคะ ผักที่มีต้นใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เจาะแล้วเราก็ใส่ กระถางลงไปได้เลยอย่างนี้นะคะ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือเราเจาะเพื่อที่จะเอาฟองน้ำลงนะคะ เนี่ยค่ะ ฟองน้ำก็คือฟองน้ำที่สำหรับใช้ ปลูกผักนะคะ เอามาให้ใส่ลงไปโดยไม่ต้องใช้กระถาง อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือเราจะใช้ไม้แขวนเสื้อเก่าเนี่ยค่ะ ที่เรา ไม่ใช้แล้วนะคะ ที่เป็นลวด เอามาดัดนะคะ โดยส่วนบนเนี่ย เราก็จะดัดเพื่อที่จะทำเป็น ช่องใหญ่แบบนี้ค่ะ เพื่อให้กระถางลงได้นะคะ เพราะมันจะพอดีมาก อย่างเงี้ยค่ะ เราดัดอีกนิดนึงก็จะได้เลย ส่วน ที่เราจะทำเล็กๆอย่าง รูเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะปลูกผักบุ้งอะค่ะ เราก็จะ เอาไม้แขวนเสื้อมาดัด เป็นรูปทรงนี้นะคะ รูปทรงนี้ พอดีอันนี้เป็นลวดแข็งอะค่ะ ก็เลยอาจจะดัดยากนิดนึง แต่ก็ดัดให้เล็กกว่าฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำปกติแล้วก็จะ1นิ้ว เราก็ดัดให้ประมาณเกือบ1นิ้วอะค่ะ แล้วเราใช้วงนอกเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ไป ทำความร้อนแล้ว แล้วมาเจาะโฟมเนี่ย ก็จะอยู่ที่วงนอกนะคะ ต้องเล็กกว่า1นิ้วนะคะ เพื่อที่จะใส่ ฟองน้ำนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเจาะนะคะ ค่ะ ให้เอาน้ำไม้แขวนเสื้อที่เราตัด เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี้ยนะคะ มาอังไฟให้ร้อนนะคะ จากนั้นเราก็ไปกดที่ตรงโฟมนะคะ ค่ะ ไฟอาจจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เลยโฟมยังไม่ออกอะค่ะ เดี๋ยวเราคงต้องอังไฟมากกว่านานๆกว่านี้หน่อยนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ไปอังไฟร้อนแล้วนะคะ มาเจาะได้เลยค่ะ คราวนี้ง่ายมากเลยค่ะ เรากดลงไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่ากดยากขึ้นแล้วอะค่ะ เราก็ให้หยุดแล้วก็ไปทำการอังไฟใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แกะออกง่ายมากเลยค่ะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆกดลงไปนะคะ ก็หลุดแล้วอะค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมาเจาะกันให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แผ่นโฟมของเราก็เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไงคะ ง่ายง่ายมากจริงๆนะคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ